สวัสดีค่ะ วันนี้คุณจะมาแบ่งปันในคลิปมหากาฬย์21 วันนะ day 2นะคะ วันนี้สั่งจิตพิชิตความมั่งคั่งนั่นเองนะ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องนะ หลังจากเมื่อวานเรานะขอโทษร่างกายแล้วขอบคุณตัวเองแล้วเราต้องมาวันนี้นะ วันที่2เราต้องขอบคุณห้องนอนของเรานั่นเองนะคะ มาเลยนะคะ เริ่มเลยนะ ขอบคุณห้องนอนที่แสนนุ่มของฉันนะ ขอบคุณที่นอนแสนนุ่มๆของฉันให้ฉันหลับสบายทุกวัน ขอบคุณผ้าห่มของพิเศษของฉันเอาที่ให้ฉันนอนอุ่นสบายเลย ขอบคุณนะ หมอนข้างเขาให้ฉันอ้อมกอดทุกๆวัน ขอบคุณหมอนหัวฉันนะที่ให้ทำให้ฉันหลับสบายทุกๆวัน ขอบคุณ เตียงนอนของฉันนะ ขอบคุณเสื้อผ้าอันสวมใส่อย่างสุขสบายทุกๆวัน ขอบคุณนะคะหลอดไฟทุกดวงนะคะที่ทำให้ฉันมองเห็นสิ่งดีมากมายมหาศาล ขอบคุณ พัดลมนะที่กำจัดความร้อนให้กับฉันอยู่สบายสบายขอบคุณแอร์ที่ทำให้ฉันนอนเย็นนะคะสบายมากๆทุกๆวันนะคะ ขอบคุณ ห้องนอนค่ะทุกสิ่งนะคะก็ตู้เสื้อผ้าเลยกระเป๋าสตางค์เรานะคะที่เราก็นะคะ มาโปรแกรมใส่โปรแกรมให้ตัวเองนั่นเองนะคะ มาเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะ เนี่ยเราการใช้โปรแกรมโดยให้ตัวเองค่ะฉันคือซูเปอร์สตาร์ชัดๆแน่นะบอกชื่อเราก็ได้นะแน่โค้ชวีเธอเป็นซูเปอร์สตาร์ชัดๆโค้ชวีเธอเป็นผู้หญิงที่สวยและรวยมากโค้ชวีเธอเก่งมากเลยนะโค้ชวีเธอโคตรสุดยอดเลยนะเธอเป็นผู้หญิงที่สวยและรวยมากโค้ชวีเธอเป็นมีสมองอัจฉริยะแน่โค้ชวีเธอเป็นเศรษฐีร้อยล้านง่ายๆสบายใจโค้ชวีเธอเรื่องเงินทองเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเธอโค้ชวีเธอมีความรู้ความสามารถมากมายจะได้รับเงินมากมายมหาศาลโค้ชวีเธอเป็นผู้หญิงที่โชคดีในชีวิตทุกๆด้านเลยนะโค้ชวีเธอเป็นไอดอลของผู้คนทั้งโลก เธอทำอะไรเธอก็ประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆประมาณนี้นะคะใส่โปรแกรมดีๆให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ